สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารนะครับ ทุกวันนี้นะครับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านบางคนยังกังวลในเรื่องของน้ำดื่มแล้วก็น้ำใช้นะครับ หลายคนเนี่ยต้องออกไปกรองน้ำตามตู้ต่างๆ ไม่งั้นก็ซื้อน้ำแพ็คเนาะถ้าหากว่าเราอยู่บ้านชั้น สอง ชั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าบางคนอยู่หอพักอยู่คอนโดที่มันมีแบบสูงๆ จะหิ้วจะยกขึ้นไปเนี่ยลำบากมากๆครับ วันนี้นะครับเลยอยากจะมาแนะนำเครื่องกรองน้ำที่เราสามารถติดตั้งเองง่ายๆนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดจริงๆเนี่ยสามารถให้ช่างเนี่ยเข้ามาติดตั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลได้นะครับนั่นก็คือเครื่องกรองน้ำของ Bwell นั่นเองนะนี่ครับอันนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำของ Bwell แบบ สาม ขั้นตอนนะครับก็จะเหมือนในรูปนะและรุ่นที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น BW-D หนึ่งศูนย์สาม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าภายในกล่องของรุ่น BW-D หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ และที่พี่ๆเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเครื่องกรองน้ำ Bwell รุ่น BW-D หนึ่งศูนย์สาม นะครับพร้อมอุปกรณ์ในกล่องที่สามารถเอาไปต่อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับที่เราสามารถประกอบแล้วก็ใช้งานเครื่องกรองน้ำนี้ได้เลยนะฮะอันแรกที่เราเห็นก็คืออันนี้เป็นก๊อกน้ำของน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มน้ำใช้ที่ผ่านเครื่องกรองมาแล้วนะครับเป็นสแตนเลสอันนี้จะเป็นข้อต่อที่เราจะเอาไปต่อกับน้ำประปาต่อไปก๊อกน้ำแล้วก็น้ำใช้ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฐานของนี่นะครับก๊อกน้ำสแตนเลสอันนี้นะครับนี่มีฐานเรียบร้อยนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นข้อต่อของสายน้ำเข้าเครื่องนะครับแล้วก็น้ำออกเครื่องนะครับเป็นน้ำกรองนะฮะส่วนอันนี้เป็นยางรองในไส้กรองนะครับอันนี้เขาให้มาเสริมสองอันนะครับอันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เป็น spare ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นชุดติดตั้งด้านนอกนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ติดตรงซิงค์นะครับก็สามารถติดแยกออกมาด้านนอกจากข้างกำพงกำแพงก็ได้หมดเลยนะครับมีน็อตสำหรับเจาะนะฮะกำแพงอะไรมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นยางพันเกลียวนะฮะแล้วก็นี่เป็นประแจสำหรับหมุนไส้กรองเวลาเราจะเปลี่ยนไส้กรองหรือว่าจะเอามาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือประแจตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำ Bwell รุ่น BW-D หนึ่งศูนย์สาม นะครับก็จะมีไส้กรองอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับหนึ่ง สอง สาม น้ำจะเข้าตรงนี้นะครับเป็นน้ำดิบน้ำประปาจะเข้าตรงนี้แล้วก็มาออกเป็นน้ำกรองให้เราตรงรูนี้นะและไส้กรองของเครื่องกรองน้ำ Bwell นะครับผ่านมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องหมายนี้ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับผ่านการตรวจสอบและก็รับรองมาตรฐานโดย เอ็น เอส เอฟ เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้จะทำงานการกรองได้แบบกรองสามระดับนะครับอันดับแรกนะครับระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นไส้กรอง พี พี นะครับไส้กรอง พี พี นะครับจะช่วยกรองในพวกของพวกตะกอนนะครับความขุ่นดูดซับสีกลิ่นลดคลอรีนแล้วก็สารอินทรีย์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งไส้กรอง พี พี Filter เนี่ยก็สามารถกรองได้ละเอียดถึงห้าไมครอนเลยครับต่อไปจะเป็น resin filter นะครับตัวนี้จะลดการเกิดหินปูนแล้วก็ลดความกระด้างของน้ำนะครับสุดท้ายเลยก็จะมาเจอนี่นะครับ carbon block filter นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยดูดซับกลิ่นสีคลอรีนนะครับสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะความละเอียดห้าไมครอนนะครับหลังจากเห็นอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เครื่องกรองไส้กรองอะไรไปต่างๆแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเราก็จะมาติดตั้งกันแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันติดตั้งง่ายนะแต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆเลยนะไม่ถนัดเลยจริงๆเนี่ยก็สามารถให้ช่างของ Bwell เนี่ยเข้ามาติดตั้งได้นะครับอันนี้ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะโดยที่เครื่องกรองรุ่นนี้นะครับเราจะเอาไปติดตรงไหนก็ได้ที่มันมีก๊อกน้ำนะครับหรือว่าใครที่สะดวกเอามาติดตั้งตรงซิงค์เนี่ยรุ่นนี้จะไม่มีการต่อสายไฟอะไรใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งมันสามารถวางไว้อย่างนี้ก็ได้หรือว่ามันสามารถแขวนได้เพราะว่ามันมีรูตรงนี้นะครับน้ำหนักโดยรวมประมาณ ห้าจุดห้า กิโลกรัมส่วนใหญ่จะเอาไว้ใต้ซิงค์ตรงนี้นะครับนี่นะครับถ้าใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะแล้วแต่ความสะดวกนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบถนัดเอาไว้ใต้ซิงค์มากกว่านะครับเอาซ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเดี๋ยวมาลองประกอบให้ดูกันก่อนติดตั้งนะครับให้พี่ๆใช้ประแจตัวนี้นะครับมาหมุนตัวนี้นะครับอ่ะ หมุนแบบนี้นะครับหมุนไปทางซ้ายมือนะครับเพื่อที่แบบว่าเราจะเอาไส้กรองออกมาแกะพลาสติกออกนั่นเองนะครับนี่นะครับ มันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับซึ่งเราต้องแกะพลาสติกออกทุกอันนะครับไม่งั้นน้ำ <laughs> น้ำไหลผ่านไม่ได้นะครับนี่นะ ก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ หมุนเข้าไปครับ นี่ตัวนี้เขาจะมีซีลอยู่แล้วนะครับซีลป้องกันน้ำน้ำรั่วน้ำไหลออกมานะครับถ้าหากว่าเราแกะพลาสติกออกเรียบร้อยแล้วเราก็หมุนเข้าแล้วก็ใช้ประแจตัวเนี้ยหมุนเหมือนเดิมนะครับ หมุนนะครับหมุนล็อกให้แน่นเลย นะครับให้ตึงๆมือนิดนึงอาจจะขอแรงคุณพ่อบ้านมาหมุนนะครับ อ่าต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับ resin filter นะครับหมุนเหมือนกันจะใช้การหมุนเหมือนทางเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะ นี่นะฮะ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ หมุนกลับเข้าไปเหมือนเดิมเช่นกัน เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะคุณพ่อบ้านดูตามแล้วก็ไป จัดการให้คุณแม่บ้านให้เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยสุดท้ายเลย คาร์บอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรอง ความละเอียดห้าไมครอนนะครับก็สีดำแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยขั้นตอนแรกนะครับผมจะเอาข้อต่ออันนี้นะครับอันใหญ่อันนี้หนึ่งอันนะครับเราจะเอามาหมุนเข้ากับตรงช่องน้ำเข้าตรงนี้นะครับให้พี่ๆใช้ประแจแหวนข้างนะครับหรือว่าประแจแหวนเบอร์สิบเจ็ดนะครับหมุนตรงนี้ให้ตึงมือก็พอนะครับนี่นะครับ แล้วให้เราใช้สายสีฟ้านะครับเสียบเข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับนี่ครับเสียบให้สุดเลยนะครับแล้วทีนี้จะล็อกไว้เรียบร้อยนะครับมันไม่สามารถดึงออกได้นะครับนี่ครับเสร็จแล้ว ตรงด้านน้ำออกนะครับหรือว่าน้ำที่กรองเสร็จแล้วเราก็จะใช้ นี่ครับ เหมือนกันนะครับมาหมุนเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดหมุนให้ตึงนะครับ ช่องนี้นะครับเราจะใช้สายสีขาวนะครับเพื่อต่อไปยังก๊อกน้ำของน้ำกรองนะครับก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปสุดๆแบบนี้ได้เลยครับอันนี้ก็จะล็อกไว้เหมือนกันไม่สามารถดึงออกได้นะต่อไปเราจะมาติดก๊อกน้ำกรองกันนะครับผมจะเอาออกตรงรูนี้นะนะครับซึ่ง ซิงค์หลายๆอันมันก็จะมีรูสำหรับเอาใส่พวกน้ำกรองไว้นะครับนี่นะครับจะเอาตัวนี้มาใส่นะครับก็หมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนนะ นี่นะครับแล้วเราก็จะใส่ ตัวฐานรองมันเข้าไปแทนนะครับแบบนี้นี่นะครับก็จะมียางรองอีกอันหนึ่งนะเอาใส่ไว้ตรงนี้เลยหลังจากหมุนน็อตแล้วลักษณะตัวก๊อกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้พี่ๆปิดวาล์วน้ำใต้ซิงค์นะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับก็จะเป็นสามทางนะครับซึ่งจะไปน้ำกรองด้วยแล้วก็ไปน้ำใช้ปกติได้ด้วยนะครับพอเอาสายน้ำออกแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำที่เราใช้ปกติหมุนเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้พี่ๆยกเครื่องกรองน้ำมาไว้ใต้ซิงค์ได้เลยนะครับ ปลายสายน้ำกรองสีขาวนะครับเราจะใส่นี่นะครับข้อต่อที่เขาให้มาอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับเสียบเข้าไปให้สุดๆเลยนะครับส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะเอาไปเสียบตรงก๊อกของเครื่องกรองน้ำนะครับนี่นะครับสามารถเสียบเข้าไปแน่นๆได้เลยนะครับดันเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับส่วนปลายสายสีน้ำเงินอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเอามาเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะน้ำที่จะเข้าเครื่องกรองนะครับก็ดันเข้าไปเลยแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเปิดวาล์วน้ำนะครับ นี่นะครับเปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้น้ำกำลังเข้าเครื่องกรองนะ นี่นะครับ น้ำก็จะเข้าเครื่องกรองเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดน้ำกรองทิ้งไว้นะครับประมาณสักระยะหนึ่งนะของผมเนี่ยเปิดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีเพื่อเป็นการล้างไส้กรองนั่นเองครับ หลังจากเราเปิดน้ำเพื่อล้างไส้กรองเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วมั่นใจว่าไส้กรองเราสะอาดแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถนำน้ำมาบริโภคหรือว่าดื่มได้อย่างสบายใจแล้ว โอเคใช้ได้อ่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งและก็การใช้งานให้ดูนะครับเครื่องกรองน้ำ Bwell รุ่น BW-D หนึ่งศูนย์สาม นะครับสินค้ารับประกันศูนย์ Bwell หนึ่ง ปีนะครับแล้วถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านอยากไปดูสินค้าตัวจริงนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Bwell Flagship Store นะครับสาขา CDC นะฮะหรือว่าช่องทางออนไลน์ตอนนี้สะดวกมากไม่ต้องไปไกลเลยนะครับเข้าไป Shopee LAZADA นะฮะต่อไปเนี่ยก็จะมีเครื่องกรองน้ำ Bwell เนี่ยห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาแนะนำให้คุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับก็โปรดติดตามกันต่อไปเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ